ลูกเจ้าของแท้ๆแค่นี้สิฟังแค่นี้สิเขาคางเฮ้ยเป็นยังไงบ้าที่นี่เก็บบ่เก็บบ่บัดนี้เก็บบ่
อย่ามาถามกู
ไปว่าก็ไปว่าย่ามันสูนก็เป็นจังซี่ตัวไป พอจะพาไปหาหมอ
หนีหนีหนี
นั่น
ว่าต้องมาจับมาบายกู ลูกซั่วๆจังสิ สัมภาษาโรงพยาบาลซื่อๆกูไปเองก็ได้ บัวไข่เอ้ย พ่อสิบอกให้เจ้าหูเลยว่า พ่อสิบ่ยอมให้พวกเจ้าสองคนสามคนนี่ ไปทำซัวหมองในอีก จำไว้นะกูไปโรงพยาบาลเองก็ได้เว้ย
นั่น เอา ไป อยากไปเองก็ไปรถ จังสี่ตัว ลูกเต้าบอกยังไม่เคยฟังจักเถื่อเฮ้ย ไปไปไปถ้าอยากไปหาหมอเองก็ไปเลยไปเลย เฮ้ยว่ามาเลยใจให้ ความหึงหวงให้คิดแค้น ถึงแม้นว่าสิผิดหวัง ความรักกลายเป็นความช้างอย่าหวังสิสุขใด หนทางใดพอมีช่องมองประตูเปิดหน้าต่าง วิธีใดก็ตามสร้างฉันสิถางผู้สูง ฉันสิเมียนบ่เห็นสนเหือนใน ขั้นแม่นเฮาบ่ใด คนอื่นอย่ามาว่าอัง เฮาสิพังมันไปให้ห่างไกลคนกำ
พอขี้น้ำบัดหาเว้า ว่าไปหักแต่ทั้งเขา มีคำเตียงมาเถียงกา เลี้ยงลูกมาใหญ่แล้วคุณแก้วก็บ่มอง ทำบ่ถูกบ่ต้อง บ่อนซ้อนจะมาฟัง หากเลื่อนคล้องไปเรื่อย ทั้งบัวไก่เป็นน้ำเอื่อยก็คอยผ่านบ่ยันพอ จังแม่นลูกเหลือขอ พ่อบอกสอนบ่ได้ เลยใจหาย แม่นนายคน ผู้ฟัง
เพิ่นว่าความรักนั้นทำให้คนตาบอด ผิดถูกดีสัวลายทำได้สัวอัน เมื่ออื่นเด้อสิเป็นวันชัยวัดบวชเวียนข้าวนี้ บุพการีทันเสียวหยังมาเปรียบสั่งมาตาปิตุอุปฐานัง บวชแทนคุณผู้เพิ่นเลี้ยงพ่อจุงขึ้นสู่สวรรค์ บัดนี้ฟังชัยวัดสิสั่งล่าผู้สาวแล้วบัดนี้
หันหน้ามองส่องทุ่ง เห็นงัวยางเป็นฝูง พากันมุ่งสิลงทา พ่อเศรษฐีเพิ่นบอกว่าคงสิเป็นมืออื่นเศร้างานนั่นได้นัด ไปกวนผมไม่เกียงเขาส่งเพจผมมาจาน มันเป็นวันสำคัญ ลูกผู้ชายไม้มุง ล่าหมู่ฝูงซุ้มเพื่อน จัก3 เดือนจังอุตสา ให้สมดังปรารถนา ออกพรรษา ลาพระเจ้า สิขอเขา แม่นแต่งงาน ในยาม นี้ คงสิเป็นมืออื่นเศร้า เฮาได้ลาหมู่พวก สิไปโกนผม จะได้บวชแล้วได้หมู่มืออื่น เป็นมือโฮม อย่าลืมพวกตัวไปซอยงานพวกเฮาเด้อ
ใช่วัดไม่ต้องห่วงดอกเดี๋ยวเราไปซอยงานตัวดอกใช่วัด
แม่นละเพื่อนหมู่กันจังไดก็ต้องไปซอยกันอยู่แล้ว ให้ตัวสำบายใจได้โลดเพื่อน
บ่ไปยังได้หมู่ฮักหมู่แพงกันกระดอเนาะ
จังซี่
จังไหนไอ้เต็ง
กูก็สิไปบวชคือกันละเนาะ
เอา
โอ
บวชเอียง
้ ด
ไอ้เตง32ประการในจังบวชไอ้เจ้าน่ะครบอยู่บ่
ี ครบละโอ้อย่าดูถูกกันปานนั้น บวชได้คือเก่าหั่นละ
เอาติ
ครบอยู่ได้32แต่ว่าส่วนสูงมันบ่ได้ซื่อๆบ่ยังดอก
นั่นละ อย่าง
ค่าเลี้ยงงัว ฝนตกก็ตกก็ได้เลี้ยง แดดฮ้อนฮ้อนก็ได้เลี้ยง เซ็ง
เอา
บ่อยากเลี้ยงแล้วสิไปบวชเลย บวชบ่สึกพร้อมบอกตรงรถ เบื่อ สิไปบวชน้ำ บ่สึกเป็นเด็ดขาด
ใช่วัด ตอนที่ตัวบวชตัวบ่ต้องห่วงดอกเด้อ เรื่องสาวพิกุล เฮาอยู่ทางนี้ ก่อนตัวจะสึก เฮาสิดูแลเองดอก
แม่นบ่หมอ
บ่ต้องเป็นห่วงเด้อ
เฮาก็คิดยากอยู่ได้หมอ ผู้สาวทั้งคน บวชต้องว่า3 เดือนพุ่นติ
หมู่กันสิคิดยากให้อย่างเนาะภาษาผู้สาวซื่อๆเวียกการทางนี้ทั้งผู้แสบผู้สาวแน่เขาสิดูแลให้ดอก เอ้า ใช่วัด พอดีละ เบิ่งส่งตัว คือสิมีผู้อยากบอกน้ำละล่ะ เดี๋ยวเขาสิไปเบิ่ง งัวทางผู้เด้อใช่วัดเด้อ
โอเคเพื่อนจังสันละ
ไปหมักลาพากันไปเบิ่งเด้ออย่าให้มันไปกินหัวกินสวนเพิ่นนะลูก อีหลา คุยกันกับอ้ายเพิ่นก่อนเด้อ ส่วนเอี้ยส่วนแม่ป้านี่ก็เกียดแดงเนี่ย สิพาไอ้ติง ไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งหมองอยู่หมองเศร้าหั่นล่ะ ติง
ฮะ
ติง
อิหยัง
มาพี่
ห่วย
ให้เขาคุยกัน
เอาติ
แต่คือได้ยินข่าวว่าสิไปบวชซะเด้
สิไปน้ำอยู่ติ
เอากลับไปอันจะไปเปลี่ยนแม่ออกค่ำ
ยังสิน้ำไปอยู่ติ
ค่ะ เนาะ
อย่าลืมก้อยซีนเด้อ
โอ้ยหามเอ้ยคนอย่างมันคือผีกองไฟเนาะบัด
มา
ไป
พี่ชัยวัฒน์ ตัวพ่อเศรษฐีให้มาตามสันดอกพี่
เอา พี่กุล มาตามเรื่องใดแล้วพี่กุล พี่กุล พอดีล่ะมื้อนี้ พี่กุลมาแล้ว พี่มีแนวสิบอกได้พี่กุล มื้ออื่นนี่ พี่จะได้ ลาไปบวชแล้วเด้ จังว่า ดอกพี่กุล กับผ้าเช็ดหน้าที่พี่กุลมอบให้พี่นั่น พี่จะเก็บติดตัวไปตลอดเวลาเด้อพี่กุล
จ้า
ระหว่างพี่บวช3 เดือน พี่จะสัญญากับพี่กุลได้บ่ ว่าพี่กุลนี่ อย่ามีผู้ใดเด้อพี่กุล พี่กุลต้องถาพี่เด้อ
ชัยวัฒน์เอ้ยให้จำไว้ ทั้งชีวิตจิตใจ อยู่น้ำอ้ายทุกบาทยา นานปานใดก็ตามสร้าง บ่มีจางจืดใด ในใจน้องหากบ่หมาย ขอแต่เพียงฝ่ายอายอย่าได้ห่วงกังวลหา ห้อมผ้าเหลืองของสังฆะ อยู่วัดว่าภัยพุน ขอให้บุญกุศลอยู่ สู้น้ำผู้ตั้งต่อ บวชแทนคุณแม่พ่อ ผู้เพิ่นบังเกิดเก่า แฟนเจ้าสิอยู่ รอ เอ่ย พี่ พี่ชัยวัฒน์ พี่กุลให้คำมั่นสัญญาว่าพี่กุลสิรอพี่ชัยวัฒน์ผู้เดียว ตั้งอกตั้งใจเอาเด้อพี่
อีหลีเด้อพี่กุลเด้อ
จ้าแต่ว่า มื้อนี้พี่ชัยวัฒน์ต้องขอไปหาพ่อก่อน
เอา เข้าไปหาเรื่องใดล่ะพี่กุล
พี่กุลได้ยินว่าพอแล้วว่าแม่พี่ชัยวัฒน์มาขอยืมเงินไว้ว่าสิเอาไปซอยงานบุญ เขาไปเอาเงินก่อนจะค่อยกลับเนาะพี่เนาะ
เอาจากแซงกันได้พี่กุล
จ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นพี่กุลตามไปซอยการซอยงาน
จะใส่ละพี่กุล
ไปพี่
คุยกับสาวรู้เรื่องเลยเอิ่นสั่งเป็นคำล่า ผ่าแค่นาดอกพิกุลที่ถือมาใช่วัดลืมเอาไว้ วินัยจับเอาแล้วทั้งสองคนบ่หูเรื่องพี่น้องเอ้ยเอิ้นสั่งแล้วก็เลยได้จากไป ทางวินัยสิมีแผนคิดจังไดตอนนี้ บาดนี้มาบนม้วนกับวินัยต่อครับ
วาสนาสั่งมาแกง เป็นบทเรียนราคาแพงสั่งมาแรงบ่มีสุม เอียงหันอวยตกแต่หลุม จนลงมุมมืดแปดด้านฝูงชาวบ้านบ่ลำมอง ขาดญาติพี่น้อง บ่มีทองนอเที่ยวหาสิ้นสตากะล่าหลวมบ่อ่อนนุ่มนอสวมนิ้ว บุญคนมีล้นฟ้ากับบ่มีราคาลุงเหลือป่าบ่มาซอง เว้าถามแน่พัดพยอง หันและมองทางสัวลายคอยแขนป้ายทนายสั่ง ถามดีๆให้ปังปัง ส่งอุกอังพลังจิตอายก็มีสรพิษเติมเต็งเขาเล็งเป่า จากว่าเฮามีแบ่ง บวลาและคำแพง ยังกะแย่งมาถามข่าว จากว่าอาเลยหน้าสาวจากว่าหนาวหรือว่าหอน เที่ยวถามย้อน ปอนแต่มือ ในยาม นี้
นี่เพื่อน
ว่างใด
มื้อนี้เฮาไปแนวสิออกน้ำหมู่ตัวเด้อเพื่อน ตอนนี้ หมู่ตัวรู้อีหยังบ่ ว่า บักชัยวัด อีพอเพิ่นขายงัวขายควาย เพื่อสิเอาเงิน ไปซอยงานบวชมันหมู่ตัวรู้บ่
เอา เรื่องนี้เฮากับพ่อรู้อยู่แล้วล่ะเพื่อน
แม่ละเพื่อน
พวกเฮาสองคนนี่กำลังสิเตรียมตัวไปซอยงานบวชชัยวัดพอดีได้ล่ะเพื่อน
เตรียมตัวไปซอยงานบวชบักไส้วัด
แม่ละเพื่อน
แม่นแล้ว
โอ้ยหมู่ตัวมังงูมาขี่ไล่แท้
เอาเป็นหยังคือวางสั่น
คือวางสั่นเดี๋ยวนี้
คันเฮาเว้า หมู่ตัวจะปากไปปากมาเข้าใจบ่
เอา เว่าอยู่นี่ตัวหมายความว่าจังไดเพื่อน
รู้เรื่องบ่ บักชัยวัด มาทำงาน ซอยพอเศรษฐี มันมาทีหลังหมู่โตแม่นบ่
แม่ละเพื่อน
เป็นยังพอเศรษฐีจากย่อมขายงัวขายคุ้ยให้มันไปซอยงานบวช หนำซ้ำสาวพิกุลผู้ที่เฮาหลงหักหลงแพง อีพอเศรษฐี ก็ยังยกให้มัน หมอเนี่ยบักชัยวัดเนี่ย มันบักใหญ่ไฟสูง มุโตมาก่อน มุโตได้ดีท้อมันบ่ล่ะเพื่อนคิดเบิ่งดีๆ
เอา วินัย ที่โตเว้ามาอยู่นี่ก็มีเหตุผลของโต คิดไปคิดมาแล้ว เป็นคือจังคำโตวาหรือเพื่อนนะ
แม่แล้ว
แม่นเพื่อน
โตเว้าถูกต้องแล้วได้เขาว่านี่
แม่นยี่แล้วเพื่อน เฮามีวิธีเพื่อน
วิธีได้แล้ว มีไหน
นั่นก็คือ เฮาสิไปลักเอาเงิน อีพอเศรษฐีที่เพิ่นขายงัวขายกล้วย สิไปซอยงานบวชมันจังไดกันล่ะ ตอนนี้อีพอเศรษฐียังไม่ได้เอาเงินให้มันไปซอย งานบวชมัน ลักเอาเงินอีพอเศรษฐีแล้วไปความผิดให้มันน่ะเด้
แต่ว่าความคิดของโตก็ดีอยู่แต่ว่าเกิดพวกเขาสามคนไปลักเงินของพ่อเศรษฐีแล้ว
แม่นแล้ว
เกิดป้ายความผิดให้แบบใช่วัด แล้วหลักฐานเขาบ่มีเขาเสียจังไหนล่ะเพื่อนนะ
เรื่องใดล่ะ
เรื่องนั้นบ่เพื่อน โตกระเบิงดีละเพื่อน นี่ก็คือดอกพิกุลกับผ้าเช็ดหน้าที่สาวพิกุลมอบให้มันไว้เบิ่งต่างหน้ายามเวลามันบ่ได้อยู่น้ำกันจังไดกันละเพื่อน ลักเงินมัน ลักเงินอีพอเศรษฐีแล้วป้ายความผิดให้มันเทียมพาเท็ดหน้ากับดอกพิกุลนี้ไว้ จังใดจังใดเขาก็รู้อยู่แล้วว่า มันเป็นคนลักมันเป็นคนขโมยจังใดล่ะเพื่อน
โตคิดว่าอยู่นี่ถูกต้องที่สุดแล้ว ข้าสั่น มือแรงนี่แหละเฮามาเฝ้าเฮ็ดตามแผนการของเฮา
แม่แล้ว
เตรียมการคุ้มหน้าคุ้มตาวนมือนี่เลยเพื่อน
ไปเพื่อนไป
เอาตามมันนะเพื่อนเนาะ ฟังให้เป็นคติเพิ่ม พอเสริมความรู้ทาน คบคนพาลสิเดือดอ่อน ความหลังคุณสิวุ่นวาย เลยกลายเป็นผู้ลาย เสือคนง่ายหลงผิดคบบัณฑิตสิพาเฮาหงเฮืองเจริญลง
ถูกเขาจุงตามกลสนสะพายปันงัวต่าง เดินตามเขาทุกบาทยางเฮาหลงทางตาบอดแล้วแนวเสียลู่เหลี่ยมลาย วางแผนการสัวลาย ก็เลยพายพาเดินพากันไปขโมยเงินบ่อยู่รอให้มันสา ดอกพิกุลกับผ้าเตรียมมาวางไว้ข้างที่ มันช่างหมอเอานี้มีหลักฐานเป็นสิ่งอ่าง ทางพุ่น แม่นบ่มี ในยาม นี้ ไปเพื่อนไป
ทั้งมนตีมนศิษย์เจ้าหลงกลวินัยหลอกพี่น้องเอ้ย บอกว่าตอนเย็นมื้อนี้มีเงินใส่สิแบ่งกัน ข้ามเมินทันเศรษฐีพอสิมาจา หลังเข้าป่าผ้าแรงสิเข่านอนเล่าสิเว้า จากนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาพบกับเศรษฐีข้ามหมื่นมวนม้วนกับนิทาน นาคคำพาหนึ่งรุ่งทิวามอบให้ต่อครับ
ผู้ฟังเอ้ยคนถือศีลกินสาง ทางเท้าบ่ลำลือ ลุกขึ้นมากะเฝ้าเตือนไปจังหันแต่เศร้า สายเท่ากะทรงเพน การกินทานบ่เว้น ความเป็นอยู่ก็มีสุขกิเลสมันพาเป็นทุกข์ให้ละลงปงไว้ ตอนนี้ไขนิทานจันหันมาฟังเขาเรื่องต่อ นาคกำพร้าเด้อพอเชิญฟังจนสอดแจ เสียนหู ดอกเรื่องลาว นี่นะอา เท่าเอ้ย เมื่อนี้นะกินแรงแล้วครับว่าสิเขานอนตะเวียนเสนเด้ เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำนั่นนะลูกเต้านั่นนะ เขาได้มาเขามานำเราไป
บ่เป็นหยังดอกเท่า เจ้าเฝ้าไปนอนหมอดตะเกียงนอนก่อนข่อยเด้อเดี๋ยวข่อยสิไปเบิ่งหมอเขาหมอน้ำว่าลูกมาเขาไปเด้อเท่าเด้อ
จังสั่นข่อยนอนก่อนเด้อเพราะว่ามื้ออื่นเขาก็สิได้ไปซอยงานบวชอันใช่วัดแล้วเด้
เออนอนเถอะเท่า จ้าข่อยไปเบิ่งก่อนเด้อ
ไปหาเบิ่งสิ่งเบิ่งของเด้อ โอ้ย มันมีไอ้มาละเถอะเนาะ
เอาประแพร่ก้มนายองมาแอบซอง ทางพ่อเจ้ารับแล้วไปน้อนี่นอ ยังนี่
เพื่อน รับว่ารับก็ตามสร้าง ให้มึงเป็นคนเข้าไปจับตัว พอเศรษฐีไว้
นี่เด้
เอาวินัย ต้นทางมีคนมาบ่ฮะ
ไปเบิ่งดู โอ้ยปากคางเอ้ย
ยัง
มึงอย่ายางแห้ง มันโอ้ยพี่ก่อน นี่ พอเราสิตื่น
นับหนึ่งหอดสามจัดก่อนเลยเนาะ
เห็นแล้ว
หนึ่ง สอง
สอง
สามเอาผ้าคลุมหัวเพื่อนไปเพื่อน
โป๊ะเอาเลย
พอกำลังสีห้องกันคนตื่นมาเห็น ความจำเป็นค้อนใส่หัวละเข้านี่ ไง เพื่อน ไปเพื่อน
ผมสนใจ พี่กวนโอ้
อ้าวแม่นเจ้าโว้ยใบห้องอีหยังน้อเท่าน่ะตามืนเจ้าเป็นหยังเท้าเจ้าเป็นหยัง เด็กเดินป่านนี้เจ้าโว้ยใบห้องเฮ็ดหยังข่อยกำลังหลับกำลังนอน
เดี๋ยว คอยตั้งหลักก่อน มีคนมาตีหัวข่อย แม่มึงนี่
มันมากันจากคนละเท้า
มันพานำกันสองสามคนนี่ล่ะ เขาเอาผ้าคลุมหน้าข่อยข่อยไม่เห็นหน้ามัน
อ้าวพี่กูลแต่งไทยมาเปิดไฟแม่ลูกเปิดไฟคืนเดี๋ยวนี้เปิดไฟคืนเดี๋ยวนี้เอาเท่านี้ข่อยไปเบิ่งก่อนหอเงินเฮาขายงัวว่ามันเสียแล้วบ่เท่า
แม่ ผู้ใดเป็นหยังเนาะ เป็นหยังเนาะเอ่ยเนาะ
แม่ แม่ผู้ใดเป็นหยังแม่
แม่ ผู้ใหญ่เป็นหยังแม่เอ้า
เอาพอ
พ่อ
โอ้ยเท่าข้างเมือนเงินเฮาขายงัวเบิดอีหลีโจรปล้นอีหลีโจรปล้นอีหลี เงินเฮาเสียเงินเฮาเสียโจรขึ้นเฮียนเฮา
มาบักเถอะแม่ต้อยกันเถอะแม่แตง
โจรอยู่ใส่ระบาดพอ
เบิ่งพอสูแม่สู
พ่อเจะเป็นหยังพ่อเป็นไรพ่อ
หาหมอบ่
แสดงว่า มันต้องเป็นคนใกล้ตัวของเขาล่ะ มันจึงหูว่าข่อยเอาเงินไปใส่ คนงานมีแต่คนอ่ะไปเอิ้นมาให้เบิด
ไปเอิ้นคนการคนงานขึ้นมาให้เบิดเลยแตงให้เสียวเตียน
แจ้งให้ โอ้แต่ เดี๋ยวพอนั่งก่อน
นั่งก่อนพ่อ
เอ้า ไม่อย่างละเอียดเตียงไทยเอิญขึ้นมาดึกดึกดื่น
มันหยัง
ไม่อย่างละครับพ่อ
พอมาสุคนละพอ
มีโจรขึ้นเฮี้ยนพอเสร็จได้ลูกเดี๋ยวดิ
อาโจรขึ้นเฮียน
มันมาตี แมน มันมาตีหัวพอเราลักเอาหอเงินพอไป มันต้องเป็นคนใกล้ตัวพอดับมันจังหูว่าพอเอาเงินเสียงไปใส่นะ
พอเห็นหน้ามันบ่เดี๋ยวนี้
มันมืดพอไปเห็นหน้ามันมันเอาผ้าคลุมหัวพอแล้วตีหัวแล้วมันกระเลนเลย
เอา พอ พ่อบ่สังเกตอีหยังบ่พอ
สังเกตยังล่ะ
นั่นมันเป็น ผ้าเช็ดหน้ากับดอกพิกุลแน่นพอ
เอา
เพื่อน
แม่น
ของผู้ใดตกไปนะเพื่อน
ของไผ่ละบัด
พอ อาจจะเป็นไปได้ ผ้าเช็ดหน้านี่ กับดอกพิกุล มันเป็นของที่พิกุลน่ะให้ไว้กับบักชัยวัด อาจจะเป็นบักชัยวัดก็ได้นะพอ
พี่กุลตอบแม่ว่าเดี๋ยวนี้ผ้าเช็ดหน้านี่มันเป็นของผู้ใดกันแน่พี่กุล
แม่
แม่
ผ่าชนะกับของพี่กุล
เอาให้พี่กุ่นเบิ่งด้วยเพื่อน มันแม่นบ่เพื่อน
ของพี่กุลเองจ้ะแม่ แต่ว่าพี่กุลให้พี่ชัยวัดไปตะลายมือแล้วแม่
ใจวัดเอ้ยตอนนี้มันเหตุเอาเกินไป ตีหัว
แม่เป็นบอกเลย
เอาเงินตำหมาหุ่นเอเถาเจ้าเสจังไหนเถา